โอ้สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คุณเดอะคอปสกายมาก่อนเลยคุณอ้น คุณเอกชัยนะครับคุณแบงค์มาแล้ว สวัสดีครับคุณบีซีบรามันฮะวันนี้ จะพาไปดูสาวๆครับนะครับคุณอรงกฎสวัสดีครับ พาไปดูสาวๆทุกคอมเมนต์นะครับที่อ่านไม่ทันต้องขอโทษด้วยครับคุณ ปาปู ปูปาอ๋อสวัสดีครับนะฮะ คุณพัชระอ๋อกลับถึงราชบุรีแล้วขอโทษทีครับพอดีวันนี้ตั้มมี ผสมอะไรตรวจท้องครับทั้งสัปดาห์เลยก็ จะไม่ได้พบมานะฮะจะตรวจท้อง สาวๆที่ฟาร์มครับ สวัสดีครับคุณคมศักดิ์นะฮะคุณจักรพงศ์ นะครับวันหลังขออนุญาตเยี่ยมได้เดี๋ยวครับมาเลยมาเลย สวัสดีครับคุณธนินนะฮะคุณสุริยาปริวไทยสงฆ์ สวัสดีครับพี่รัชรินนะฮะสวัสดี คุณ ภูสอยดาวจังหวัดจันทบุรีแน่นอนภูสอยดาวใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับคุณสิทธิชัยโจ้นะครับคุณฟาร์มหมอสิริชัยคอนบุรี คุณพลเมือง น่าจะอยู่ขอนแก่นหรือเปล่าพลเมือง คุณมงคลชัยครับนะครับไม่ค่อยเห็นไลฟ์สดเลยก็เมื่อวานก็มีนะลองย้อนกลับไปดู FC จริงไหมเนี่ยฮะคุณจิรพงศ์ <laughs> แซวแซวกันไปแซวแซวกันไปสวัสดีอดิสารโอ้เห็นลูกวัวแล้ว เลี้ยงดีมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับนะฮะเอาเด็กๆไปเลี้ยงดีมากสวัสดีครับคุณอนุศักดิ์นะฮะคุณอ๋อง สวัสดีครับคุณหมูนะฮะแล้วก็คุณวิทยาคุณชาติชาย และทุกท่านเลย ที่สตาร์ทรถเนี่ยอยู่ในรถเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะพอดี จับมือถือแล้วมือถือมันร้อนก็เลยขึ้นมาสตาร์ทรถแล้วก็กายมือถือเย็นสักแป๊บเนี่ยให้มันตากแอร์แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะลงไปให้ดูสาวๆที่มาลงคอกใหม่นะครับมาลงคอกใหม่สวัสดีครับคุณตั้มเจริญเจริญโอ้ขอบคุณมากครับนะคุณแมนวิน นะครับคุณ อะไรเนี่ยโอ คุณพวงมาลัยสวัสดีครับอ่านผิดขอโทษด้วยนะฮะที่อยู่ตอนนี้รอให้ไอ มือถือมันเย็นนิดนึงนี่ลงไปไลฟ์สดมา สาวๆมาลงใหม่อายุไซส์ 15-17 เดือนมาลงคอกที่เต็มตัวจะเป็นแม่พันธุ์ ของที่ลุงเชาวฟาร์มเราไปดูกันว่า ส่วนใหญ่ที่แบ่งกันไปเนี่ยเป็นไซส์หย่านมเวลาโตเป็นสาวเนี่ยไซส์มันจะประมาณขนาดไหนนะครับสำหรับเพศเมียนะฮะเพศเมีย ไปนี่อยู่ข้างหลังนี่ ดู นะครับเดี๋ยว ขอเปลี่ยนหน้าจอนิดนึงครับป้างเขาให้ ชะยังไงบ้างนี่เลย นี่เลยนี่เลย ปะ ขอไปดูกันพึ่งมาใหม่ กิ๊บกิ๊บเลยกิ๊บกิ๊บเลยจำได้ไหมเบอร์อะไรเอ่ย นี่ครับ กิ๊บกิ๊บเลย จำได้ไหมเอ่ยเบอร์150เปิดตัวกันไปแล้วด้วยหลังที่อลังการงานสร้างนะฮะ หลังงานสร้างมากๆนะครับเบอร์150เป็นวัวที่สันหลังนี่นอนได้แล้วก็จะมีปัญหาที่น่ากลัวก็คือ ความชื้นนะครับบนหลังที่เป็นเชื้อราเพราะน้ำท่วมหลังนั่นเอง นะนั่นก็ อาจจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้แซวกันเล่นนะครับแซวกันเล่นเพราะเป็นวัวที่มีสันหลังที่ใหญ่มากตัวเนี้ยเบอร์150เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยเป็นวัวไซส์อยู่อายุตอนนี้16เดือน นะครับเป็นวัวไซส์16เดือนซึ่ง ความพิเศษของมันเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะเป็น หนึ่งในลูกแฝดนะครับหนึ่งลูกแฝดเพศเมียนะครับหนึ่งในลูกแฝดเพศเมียตัวเนี้ยนะฮะตัว พี่สาวเขาเนี่ยตั้มขายไปแล้วเบอร์149นะครับเบอร์149ขายไปแล้วเบอร์150เนี่ยตั้มเก็บไว้ นะฮะเก็บเอาไว้ก็เป็นแฝดโอกาสที่จะออกแฝดเยอะไหมก็ตั้มว่าน่าจะมีนะน่าจะมีนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู เป็นไงปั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 งกันหน่อยปังปังกันหน่อย นะฮะวัวตัวเนี้ยตอนเกิดเป็นแฝดเนี่ยน้ำหนักก็ค่อนข้างจะดีนะเกิดมาน้ำหนักประมาณอยู่ประมาณสัก25 กิโลนะครับเกิดมาประมาณสัก25 กิโลนะครับตอนเกิดมาเกิดเป็นแฝดนะ25 กิโลแล้วก็ สำคัญเลยว่าทางแม่เขาเนี่ยนะครับเป็นสายแมดดอกนะครับแม่เขาเป็นสายแมดดอกมาไขว้กับสายเวสตินก็คือเจ้าฮาเล่เป็นลูกเจ้าฮาเล่นะครับส่วนสายแมดดอกเนี่ยเป็นลูกของเจ้าเบคแฮม เบคแฮมนี่ได้รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนที่งานมทสนะครับนะฮะงานมทสเป็นวัวตัวเดียวครับในประเทศไทยที่โดนตรวจฟัน ลงไปวัวเป็นวัวไซส์ที่เขาเรียกอะไรครับเดินตามตูดเขาแต่ได้แกรนด์แชมป์นะครับที่งานมทสเดินตามตูดเขาจะได้แกรนด์แชมป์แต่โดนตรวจฟันก็คือคงสงสัยว่าวัวเนี่ยโกงอายุน้อยขึ้นมาเล่นยุดรุ่นใหญ่หรือเปล่าสำหรับกรรมการแล้วก็ได้แกรนด์แชมป์ไปนะฮะตอนนั้นก็ ค่อนข้างจะดีใจมากพอสมควรเพราะว่าเป็นวัวที่ไซส์เขาเรียกครับกรรมการชอบนะฮะได้แกรนด์แชมป์สำหรับตัวทางฝั่งคุณแม่เขานะครับที่เป็นสายแมดด็อกนะฮะส่วนตัวเขาเนี่ยนะครับเป็นวัวผสมผสานระหว่างแมดด็อกกับเวสตินนะฮะแมดด็อกเนี่ยเป็นวัวที่ smooth ครับนะฮะต้องใช้คำว่าเป็นวัวที่ smooth นะครับเป็นวัวที่ไม่เหมือนมัดกล้ามเนื้อที่ยุบยวบเหมือนพวกเอลโมเหมือนพวกเวสตินที่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้เอากลับมาปุ๊บนี่ไม่ใช่แค่สันหลังเดียว ต้องให้ดูตูด นี่เป็นไง นี่ครับนี่16 เดือนครับ นะฮะไซส์16 เดือนเป็นไงบ้างนี่16 เดือน เพิ่งมาลงใหม่ครับ นะฮะ ผมผลิตตั้มบีดเอง ลุงเชาวฟาร์มนี่ฮะ บีดเองบีดแบบว่าเขาเรียกอะไรครับด้วยจินตนาการชั้นอันน้อยนิดครับนะฮะจินตนาการน้อยนิดระหว่างอยากได้แมดด็อกกับเวสตินผสมผสานกันนี่สิ่งที่ได้ออกมานะครับเบอร์150เป็นไงบ้าง โอ้บอกเลยยังยับย่นได้เยอะครับนะฮะวันนี้ก็จะมีปลานำเสนอทั้งหมด3ตัวนะครับ3ตัวอันนี้เบอร์150ป่ะ มี3ตัวนะครับวันนี้ มีแดงมีเทานะครับมี ลูกฮาเล่ โอ้ดูจะให้ดูตูดดูตูด นี่ครับ เป็นไง16 เดือน ความบะไม่ต้องพูดอะไรมากครับเนี่ยฮะนี่คือบีดเองเกิดในไทยครับนักเลงพอ <laughs> นะนี่ ครับ โอ้โห ชื่นใจมากครับชื่นสวัสดีครับพี่วูดสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามต้องขอโทษด้วย โอ้โอเค ป่ะนี่พาไปดู ว่ามันใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆ16 เดือน นะ ลำดับนั้นลูกผสมแองกัสนะครับที่เคยพามาชมแล้ว นะฮะ ชุดนี้เต็มตัวเป็น ผสมครับเป็นตัวผสมเทียมเป็นสาวกันแล้วไป ไหมฮะ สวัสดีครับคุณที่คุณโอ้มาช้าเดี๋ยวไม่มาครับมา ไป มี FC พวกวัวแดงๆที่ฟาร์มส่วนใหญ่ได้ไปไซส์ยานมเพราะว่าวัวสาวตั้มมีไม่ทันนะครับมีไซส์ยานม เดี๋ยวพาไปดูด้วย นะมีมา1ตัวเบอร์184ครับนับ62อายุ16 เดือนเหมือนกันเลย นะครับ โทษทีเบอร์16เบอร์150เมื่อกี้นะครับอายุ17 เดือนนะครับโทษทีทุกท่านเลยทั้ง250ท่านต้องขอโทษนะครับอ่ะนี่คือวัวไซส์16 เดือนนี่16 เดือน184ลูกตัวนี้นะครับเป็นลูก แม่เป็นแม่นอกนำเข้าจากออสเตรเลียครับท้องแรกเกิดมาแล้วก็ได้นี่มาเลยเจ้า184นะครับเป็นวัวไซส์16เดือนนะครับวัวไซส์16เดือนนี่ อัตราแรกคลอดก็ดีครับนะฮะอัตราแรกคลอดอยู่ประมาณ28กิโลครับอัตราแรกคลอดของ เจ้ามิส184นะครับ16เดือน เป็นไงครับพอสู้วัวนอกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ breed เองครับ breed เอง ไม่รู้พอสู้วัวนอกได้หรือเปล่านี่ ครับ ไหมฮะ อ่ะ แล้วก็นี่หนึ่งตัวครับนี่ก็เบอร์171ตั้งลงโปสเตอร์ไปแล้วหน้าเพจนะครับอันนี้ก็ไซส์16เดือนเช่นเดียวกันเป็นลูกเจ้าฮาเล่แต่ตอนเกิดไอ้ตัวเนี้ยค่อนข้างผิดวินาน้ำหนักตอนเกิดเนี่ย42กิโลค่อนข้างจะใหญ่มากใหญ่มากๆใหญ่เวอร์ นะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จังเลยล่ะเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยเป็นสาย แมดด็อกนะครับไขว้กับฮาเล่เหมือนกันเห็นไหมฮะ สวยไหมนี่16เดือนนะครับ นะ คือมันค่อนข้างจะ balance มากสำหรับตัวนะแต่ไม่รู้ว่า breed แนวนี้ไม่รู้เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า คนที่ แบ่งวัวหย่านมตั้มไปนะก็ รอวันเวลานิดนึงครับนะฮะ ทรงนี้แน่นอนครับ นะครับเป็นสาวแล้วทรงนี้แน่นอนนะฮะนี่ เป็นไงครับ วัวแดงของตั้มก็หูติดโบททุกตัวนะครับ หูติดโบททุกตัว2ตัวนี้ไซส์เดียวกันอายุ16เดือนก็วัวแดงเป็นวัวออกสไตล์ทันสมัยพอสมควรเลยนะฮะสำหรับช่วงบั้นท้ายตรงก้นนะครับนะฮะที่เขาเรียกอะไรบานออกด้านข้างนะครับแล้วก็ตูดเนี่ยไม่หักนะครับนะฮะมีความ balance ของสันหลังแข็งแรงมากแล้วก็เป็นวัวที่ลึกตามสไตล์ลุงเชาวฟาร์มเห็นไหมครับวัวสไตล์ลุงเชาวฟาร์มที่เห็นเลยนะฮะก็คือมีความลึกนะครับมีความลึกที่จัดจ้านมากๆนะครับมีจัดจ้านมากๆแล้วก็ หนังอันยับย่นเนี่ยที่แสดงถึงพลังพันธุกรรมที่เขายังโตได้อีกแบบมหาศาลมากๆๆนะฮะและที่สำคัญเลยคือเรื่องคืออะไรเรื่อง ความเป็นให้อะไรความเป็น genetic นะครับที่จะถ่ายทอดถึงลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยคือความมีหน้านะครับเป็นเพศเมียนะฮะความมีหน้าเป็นเพศเมียก็จะสามารถได้ฮอร์โมนความเป็นเพศเมียเยอะ มากด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ความเชื่องวัวพวกนี้ไม่มี ของตั้มไม่ได้โยงไม่ได้จูงนะครับไม่ได้โยงไม่ได้จูงไม่ได้เกาแต่ทางฟาร์มเน้น genetic เพราะว่า ถ้าเป็นตรงส่วนของเรื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะความดื้อนะครับความดื้อหรือ ความซนของเขาเนี่ยมันมาทางเหล่านะครับเพราะฉะนั้นเหล่าพวกนี้ตั้มคัดมาตั้งแต่เริ่มแล้ว นะฮะดู มิส184เป็นไงครับ เนี่ย พอสู้วัวนอกได้หรือเปล่าครับ FC ทั้งหลายสวัสดีครับพี่ไพวัน สวัสดีครับพอสู้ได้หรือเปล่าวันนี้พามาดู สามสาวเพิ่งลงใหม่ครับไซส์16-17 เดือนข้างหน้าครับเบอร์184นะฮะตัวนี้ไซส์อยู่ที่16 เดือนครับ นะฮะอีกประมาณ2 เดือนก็จะผสมเทียมได้แล้วยังไม่เต็มวัยนะครับยังไม่เต็มวัย นะครับก็จะประมาณนี้วัวตั้มไม่เคยเอาไปประกวดครับสำหรับเพศเมียตั้มเอาแต่เพศผู้ไปประกวดเพราะว่าเพศเมียตั้มแบ่งเพื่อนๆทั้งหมดเลย นะครับเพื่อนๆที่มาแบ่งที่ฟาร์ม นั่นแหละครับเพศเมียน่ะนั่นคือวัวประกวดตั้มไม่ได้เก็บครับตั้มไม่ได้เก็บนะฮะเพราะว่า ตั้มถือว่าตั้มยิ่งแบ่งพันธุกรรมนะครับที่เดินระดับสนามได้ให้กับเพื่อนๆได้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีความรู้สึกที่นะครับอยากจะเลี้ยงวัวเยอะๆนะครับนั่นแหละ